อืม เออไป ฮะ นี่เมื่อกี้ต่อสู้กับ โจรเหรอ
ใช่เป็นไงล่ะฉันบูได้นะ
เอาไม่มีพี่ลำเพลินด้วยเหรอ
เออพี่มันก็เล่น เป็นไงคะ
อันนี้คือแบบ อ๋อไม่น่าเหรอ ไม่น่าหรอมันเห็นตลอด
ก็ใช่ไง
อ๋อ บูได้
น่าดูไหมคะ
ไม่แล้วนางเอกอะไรไปต่อสู้กับโจรอะงง
น่าดูไหมคะบอส เอ้าก็โดนทำร้ายอ่ะก็โดนทำร้ายอ่ะ
ในมันบูขนาดนั้นน่ะ หลบมงหลบมีดอะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้มั้ย
น่าดูปะคะบอส
วันที่11จะนั่งรอ จะรอรู้ซีนแรกเลย
โอเค
ตอนแรก แต่ไม่เลื่อนมาฉายเนาะไม่เลื่อนมาออนแอร์
ไม่เลื่อนไม่เลื่อน11อย่าลืมดูนะพูดแล้วนะ
เขาบูได้นะทุกคนเขาต่อสู้ได้นะครับคนนี้เขาไม่ได้ขายสวยนะเขาขายบู
ไปหยิบแพนเค้กมาให้น่าจะปิดแล้ว
AirDrop มาด้วย
ได้ครับ
แล้วจังหวะเมื่อกี้คือฝรั่งมายืนกอดกันข้างหลังเนี่ย อันเดิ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 น เดินเดินในคลิปเมื่อกี้ เขามายืนกอดกันข้างหลังเราอะ ท้าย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 อีก อันนั้นคืออะไรเหรอคะ
อะไร
เสิร์ฟให้ค่ะ
กินไหม
ไม่กินไม่กินค่ะไม่ชิม
ชิมคำหนึ่ง
ไม่กิน ขนมอันนี้คือเราเข้าเมนูขนมหวานแล้วเหรอคะ
เหมือนครัวร้อนเขาจะปิดแบบพวกแพนเค้กพวกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาเลยสั่งมาไว้
ไม่เอา เธอก็กินสิ
ลองดูคนละครึ่งคนละครึ่ง
เธอก็กินสิ
กินเป็นหมูแน่คนละครึ่ง
ครึ่งเล็กกว่านั้นมา เอาอันนี้ไปวางก่อน
ขนาด
พี่ผม
อยู่ตรงนั้น
สวัสดีทุกคนค่ะเราไม่อ่านคอมเมนต์อะไรคุยกับใครเลย
ขอช้อนหน่อยได้ไหม
อืม
สวัสดีนะครับ เดี๋ยวรอช้อน
เหลือแค่เรา
อันนี้คืออะไร
โทษนะคะสั่ง
นี่คือของคาวนะ
อีกสอง
ใช่ไง
เซต
ก็จะ
ใช่ป่ะอันนี้คือของคาว
มันผสมกัน
ไปอีกนะอันนี้โทรบอก
มันเป็นผักขมหรือเปล่า
เลย ตอนแรกว่าสิพักซื้อๆแต่พ่อแบบ มาฟังเรื่องเล่านะมือนี้เรามันหลาย
ได้ไหม
เด็กก็มาเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นขนมปังที่มีผักผสมเป็นไส้
เอาตังเด็ก
อย่าเนียนอย่าเนียนอย่า
เอาตังเด็กไปหมุนก่อน
เอา
เนียนไหนว่ากินพร้อมกัน อย่าเนียน
อุตส่าห์
อย่าเนียนไป
ขออนุญาตนะคะ
ให้ฉันกินคนเดียวอย่า
ได้เลย
มาเลยมา
อืม หมูหัน
หมูหันค่ะหมูหันกาแฟ
ขอห้องคอ
ทำเรื่อง
อืม
อืมอร่อยนะเนี่ย
พอไหม
อืมอร่อยนะ
อร่อย
มองไม่เห็นคอมเมนต์
มันกลัวบางครัวเขาจะปิด
แม่เขาสั่งอะไรบ้าง ห่อเป็ดไหมอยู่บ้าง
สั่งอีกสองเซตเขากำลังทำให้ค่ะกำลังมา
เอาสี่เลยสองมันน้อยไป
ได้ค่ะ
อะไรสั่งอะไรเป็ดปักกิ่ง
เป็ด ที่เป็ดตรงนั้นอ่ะ
พี่แนนต้องห่อนะ
อืมอร่อย ให้โซ่เบียร์ให้โซ่เบียร์ไปแล้ว
แล้วสมมติว่ามันยอดวิวมันไม่ขึ้นแล้วทำไงก็ต้องลบอ่ะ แล้วก็ลงใหม่
มันก็แล้วแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ปล่อยไปเลย เธอก็ไม่ค่อยลบคลิปแล้วนี่ไม่ค่อยลบคลิปแล้วนี่
ไม่ลบ แต่เคยมีคลิปหนึ่งก็เคยเกิดขึ้นแต่ว่านานๆทีนะไม่ใช่ทุกครั้ง
ไอ้บ้า
หวานมากมือพิเศษกับคนพิเศษวะสั้น
ผู้ใดล่ะ ไผ่ลง ไผ่ลงสู่
ใครลงไม่เห็นเธอลงเลย
คุณผู้ลงนางคุณสาวขาวคุณ
ไม่แซมลงหรือเปล่า ค่ะ
แม่แซมมี่พรีเซนเตอร์เสื้อ MDM ปีละ20,000 ล้าน
จริง ขอบคุณนะคะแม่แซม
เธอทำเสื้อไซส์แม่แซมให้หน่อยสิ
มี 3L
มีค่ะ
ถ้าไม่มีฉันจะไปขยะฉันจะไปไอ้ต่อ
มี มี ใส่ร้าย
เอาสองตัวมาต่อกันเอา
บอสนี่ไงมาแล้วเอาอีกไหม
โอ้
เอาอีกสอง
เธอชอบกินเป็ดปักกิ่งเหรอ
เธอก็ชอบไม่ใช่หรอ
บอสชอบมากขอบคุณค่ะ
ไม่มาอีกแล้วด้วย
อ๋อ
มาได้ยังไงมาอีกแล้วอ่ะ
เพราะตอนนี้อิ่มแล้วอ่ะอันนี้จริงๆนะเนี่ยฉันได้อิ่มแล้ว
กุ้งฉันก็มาแล้ว
อันสุดท้ายนะ
อันนี้เรื่องจริงบิ๊กอิ่มแล้วมันจะจุกแล้วเธอไม่เก็บท้องไว้กินของหวานแล้วนั่นน่ะกินของหวานสิ
นี่จู สเต็กกุ้งไปไหน อืม ยึดเลย
อันสุดท้ายอ่ะ สู้
ทำไมต้องอยากให้กินอะไรเยอะแยะขนาดนี้
เคมูกันทุกคน ถ้ามาที่นี่ต้องมาเกียรตินี้นะทุกคน
ฉันอิ่มไม่ใช่เมื่อกี้ฉันกินไปแล้วอันเนี้ย
เขาเคลียร์ให้
ไม่ได้
เอากุ้งเขามาหัวกุ้งเขามาเขา
เอาไปเอาไปเอาไป
บอกกินอย่างจักยางพี่น้องมีแต่ดมเอา มีแต่ดมเอา กินกุ้งไปหนึ่งครึ่งไปหนึ่งตัวใช่ไหมวะ
ใช่ก็กินกุ้งแล้วไง เป็ดปักกิ่ง น่ารักขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
ถ้ามองเห็นเหรอมันตัวเล็กมากนะ
เห็น
ถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่เห็นหรอก ขนาดใส่คอนแทคเลนส์นะ
แว่นตามันหายงอยังอ่ะ
เปลี่ยนอันเหรอ
อันนี้คอนเทนต์เหรอ
คอนแทคเลนส์ใส่คอนแทคเลนส์ เรียนน่ารักขอบคุณค่ะ
เขาบอกเขาเสียหมุนใช่ เพราะว่า กินอาหารดึกไม่ได้ แม่กินอาหารดึก วันนี้เขาแต่งหน้าเองทำผมเองไม่ได้ใช้ช่าง
ทำไมต้องพูดด้วย
ก็เหมือนไม่มันก็เหมือนมันก็ไม่เหมือนแบบใช้ช่างกับไปใช้มันก็เหมือนกันเนี่ย
ทำไมแล้วทำไม
มันแปลว่าไม่ต้องใช้ช่างก็ได้แต่เองก็ได้
ก็อยากใช้อะทำไม
มันก็จะ
เธอยังใช้ช่างเลย
แต่งหน้าไม่เป็นนั่น
อ๋อเหรอ ลองพื้นเฉย
ถ้าแต่งแบบขาวจุนพูนเองอะทำได้แต่ถ้าเกิด
ๆ cushion เฉย
ใช่ถ้าเกิดแต่งแบบเทคนิคอะไม่รู้อะไรเลยไม่รู้การ
ๆเขียนคิ้ว
ไม่เป็นเคยเขียนเองแล้วมันเป็นสระอี
มันก็เขียนตามคิ้วที่เรามีอ่ะ
โอ้ยไม่มันเป็นสระอีเลยมันเป็นเหมือนอีคิวซังอะ สวยอยู่แล้วก็ต้องแต่งหลายอีดีบอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย หน้าสดเลย ก็นี่ไงหน้าสดอะไรนะวันที่เธอลง story น่ะว่า
ก็ตอนนี้แต่ตอนที่เธอ
อันนั้นก็สดจริง
ไลฟ์กับเธอสดจริงที่นอนอยู่บนเตียงอ่ะ
มันมีอย่างนี้มันเคยมีอย่างนี้ไหมแบบให้คนเห็นแบบ feel แบบหน้าสดๆ
ไม่มี ทำไมต้องให้คนเห็นด้วย
เขาก็แบบโอ้มาจริงว่ะ เลิศมาก
รับอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ เดี๋ยวตักมาไว้ที่โต๊ะให้ก่อน
เอาอะไรล่ะสั่งสิฉันอิ่มแล้ว
รับอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อิ่มมาก
รับสเต็กรับกุ้งเพิ่มไหม
จะไปปักกิ่งแล้วนะ
แม่แซมเอาอะไรคะสั่งเลยค่ะ
เนี่ยเพิ่งไปกุ้งมา คือเขาจะครัวเขาจะปิดแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวครัวก็จะ
เอาสเต็กบอเพราะเอาสเต็กมันอิ่มผล
คือแบบ
รับเป็ดอีกสักสองเซตไหมคะเผื่อไว้
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
เอา
ไปอีกหนึ่งเอาไปให้ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
หมูหันหมดหรือยัง เอาหมูหันให้น้องบาสด้วย
ได้ค่ะ
แล้วก็เอากุ้งกี่ตัว
ทางนี้จะไปจีนแล้วตอนนี้
แม่แซมหั่นเยอะมาก
กุ้งสี่ตัว
โหดมาก
ปูสอง
ยัง
แม่
หั่นโหดมาก
ว่าพรีเซนเตอร์เอ็มดีเอ็มนะเธอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณแม่น้องเบสชอบเข้ามาดูแม่ไลฟ์สดเวลากิน
หรอ
หนู
คุณแม่
แม่หนูดูแม่แซมเหรอ
ใช่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ชอบดูเวลาแม่แซมกิน
อ้าวเหรอ
น่าจะเป็นคลิปมั้ง
แม่แกก็ชอบดูอยู่แล้วแหละ แต่แล้วแม่แกไม่ลงอะไรไงแกดู
อ่านคอมเมนต์หน่อยแต่เขาก็ไม่เมนแล้วแบบเม้นมาก็ไม่อ่าน
ไปผม
เม้นมาไม่อ่านใช่ไหม
ไปตัวเองถืออันนี้บอก
ไม่ได้ดู
โอ้
ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ
แว่นตา วันนี้ พี่น้อง งานข่อยล่าข่อยเลยแบบว่าเดมา งานข่อยเลื่อน อันนี้ก็เลื่อนเหมือนกัน
ใช่ตอนแรกมีบวงสรวงละครแล้วเลื่อน
ฟ้าทีเสือเขาเข้มข้นเนาะ FC ก็ตื่นตาตื่นใจ
อย่าลืมดูนะคะ วันที่11พฤศจิกายนทางช่องวัน31
ยัง
พอแล้วค่ะ
อย่าลืมดูละครหนูนะคะทุกคน
กี่โมงอ่ะ
1 ทุ่มตรงทางช่องวัน
อืม
ฉันเล่นเป็นไงบ้างไหนคอมเมนต์ดิ
มันก็ teaser มันยังไม่ได้ฟังเสียงเลยอ่ะ
อ่ะเห็นแค่ teaser ก็ต้องพอแบบ พอจะดูออกอยู่ระดับบอส เล่นเล่นพอใช้ได้ไหมคะ
เขาก็เลื่อนที่สี่แล้วก็ไม่น่าห่วงมั้ง
เรื่องที่ห้าหรือเปล่า ห้า หก หกเรื่องแล้ว เล่นมาหกเรื่องแล้ว
พาพี่น้องเขาได้นั่งใกล้ดาราเป็นนักเอกก็นั่งกินข้าวรวมตัวกับพี่บุญวาสนาเลยพี่น้อง หาโอกาสได้ยากเลยนี่ สินั่งกินข้าวกับดารา
ดารากี่โมง
อ้า ไปวาสนาคักๆพี่น้อง
เวอร์มาก
ไปคนขิ้งรูบักคักเลยล่ะ
เวอร์มาก
<laughs> เกียร์ไปฝั่งนี้ได้ไหม ลองมาฝั่งนี้ดู
ทำไมเพราะเธอจะได้ตัวเล็กกว่าฉันเหรอ
โอ้ <laughs> ไม่เคยได้เห็นคอมเมนต์ไงคือ แล้วอันนี้เราก็จุ่มไปขึ้นไปที่ป่ะนี่
โอ้ไม่มีที่ตั้งค่ะบอสเอาแก้วมา
อันนี้ดีกว่าเดิมเนาะเอามาเดิมเดียวเนาะ
เอา
เป็นห่วงผมไม่ใช่หรอกกลัวจุ่มใส่อาหาร
ส่วนเรากินอาหารจีนเป็นหลัก
จริง มาอยู่ในภัตตาคารจีน
ใช่
วันนี้ขึ้นมาถ่ายรูปไปนี่
หมูของตัวเป็ดปักกิ่ง
ขึ้นค่ะ
ต้องคุ้มนะเพราะแต่งหน้าเองวันนี้ต้องคุ้มนะ
ถ่ายรูปลงหน่อยไม่ได้ลงรูปเลย
ฝั่งนี้หมูหันไม่ไหวแล้วค่ะ
เอามาชิมให้แม่มาเสียชิมช่วย
รู้จักคนเรียกกัน
อันนี้หมูอะไรนะทุกคน อ่ะ เบียร์ข้าวสิงเราบอกกินแล้วบอกกินเขาแล้วดมเอา กินข้าวแบบ เหมือนคนกระเพาะแค่สองเซนน่ะ
ว่านี่ถือว่ากินเยอะแล้วถามพี่มี่ดิ
หรอ
ใช่ถือว่ากินแล้วปกติไม่กินเลย
ถ้าอยู่บ้านก็กินแต่ผลไม้
เพราะอะไรไม่ชอบกินด้วย ดูแลตัวเอง
หุ่นดีไง
รสแม่อร่อยมาก
คือฉันอะคือพ่อกับแม่เป็นนักกีฬาใช่ปะ
อืม
แล้วพ่อกับแม่ก็คือแบบ มีนะเขาเรียกว่าอะไรมีกล้ามเนื้อ ไม่ได้เป็นคนตัวเล็กคือที่บ้านก็คือพันธุกรรมก็คือสูงกันหมด สูง170อัพกันหมด แล้วการที่เราจะอยู่ในวงการอะไรเงี้ยมันต้องตัวเล็ก ก็เลยต้องอดข้าว
น่าสงสารเนาะ
เพราะถ้าเกิดว่ากินตามใจอ่ะมันก็จะ เลยเถิดไงเพราะว่า จุดเริ่มต้นเราไม่ได้เป็นคนตัวเล็ก
เคยหนัก สุดมากสุดกี่กิโล
เคยแบบหนักมากๆเลย56 กิโล
ตัวน้ำจิ้มซุปไอ้น้ำจิ้ม
บึ้มไหม มีภาพไหม
คนเหมือนคนดูไม่ออก
ใช่หรอ
ก็ตอนนั้นที่เจอเธออะ ที่เธอจะไปกินข้าวบ้านฉันอะ
อันนั้นคือสุดแล้วเหรอ อืมอันนั้นคือหนักสุดแล้วเหรอ
ใช่ช่วงนั้นน่ะน้ำหนักเยอะ
ฝั่งนี้ยังเหลือ
แต่ตอนนี้เหลือ45
สั่งไปอีกแล้วเนี่ย
ลดไป
ไม่ใช่อันนี้อร่อยมากเลย
ได้ค่ะ
เคยมาแม่ลองชิมดู เดี๋ยวช่วยนะ พูดเอามากเนี่ยพูดเอามากเนี่ยจังสิ
อ๋อ
พี่เอา
อร่อยนะมันเป็นขนมปังแล้วก็ผักขมอะ
มันเป็นแซลมอนเวลลิงตัน
พี่กินแล้วพี่จะได้แบบ
มันไม่ใช่ผักขมหรอ
เปิดร้านมันเป็นผมข้างในอ่ะใช่ไหม
ผักโขมกับแซลมอน
เออมันคือผักขมไง
แล้วข้างนอกก็เป็นขนมปัง
แซลมอนอยู่ไหนวะ
แซลมอนเนี่ยไอ้ชมพูชมพูเนี่ย
แซลมอนสีส้มๆตรงกลางใช่
เอานี่เหรอ
ใช่
yes
อ๋อมันสุกแล้ว บอสกินเก่ง ผมต้องกินเยอะๆแล้วผมต้องทำงานผมต้องไลฟ์สดขายของอีกแต่ละวัน
หนูไม่บอกให้เขาเอามาเยอะกว่า บอกมาให้เรา
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่สมหวัง
แล้วไม่ใช่แค่เธอนะแบบว่าอยู่ในกองถ่ายละครน่ะ
FC ทำไมอ่ะ
พระเอกก็ทักทำไมไม่กินข้าว
ทุกคนเหรอ
ทุกคนที่อยู่ใกล้เบส ทำไมไม่กิน
มันก็ไม่หิวใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าเป็นแบบ
ฝึกไง
ก็รู้
ตอนแรกก็มัน
ประเมินตัวเองได้แล้วกินแค่นี้
ตอนแรกแบบ
โอ้โหให้บอกกับว่าต้องโชว์กันเด้อ
ช่วงแรกๆที่รถก็อารมณ์ไม่ดีเลยเพราะหิว แต่ตอนนี้อยู่ได้ละ
ดีนะที่มาอยู่ในช่วงที่เขาชินแล้วไม่งั้นเจออะไรไม่รู้แต่ละวัน
เอาไหม
มันมีคนที่แบบว่าอดข้าวแล้วอารมณ์ไม่ค่อยดีเห็นบ่อยอยู่นะ อืม
ทุกคนทำตกหมดเมื่อกี้หนูก็ทำตก จริงเหรอเราหน้าเหมือนกันเหรอ ไม่เห็นเหมือนเลย เออปกติน้องเบสกินกาแฟไหมไม่กินกาแฟ
ทำไม
ก็ไม่อยากกิน
เรายาปลาปิ้งบ่กินทะยาง กาแฟกับบ่กิน ยำซ้ำเข่ากับบ่กิน <laughs> เป็นตะเลียงง่ายอยู่ บ่เปลือง บ่เปลืองยาง
ใช่
เป็นตะเลียงง่ายพี่นะเป็นเลี
เออจริงว่ะ
ยงง่ายอยู่นะ
จริงนะพี่มี่ข้าวก็ไม่กินกาแฟก็ไม่กิน
ข้าวไม่กินกาแฟไม่กิน
เครื่องดื่มแอลอะไรก็ไม่กิน
ไม่กินน้ำอารมณ์ก็ไม่กิน
ใช่
ที่จะนะ
นมก็ไม่กิน
ตื่นมากินน้ำเปล่า
ใช่
น้ำเปล่าแอปเปิ้ล สลัด
เลี้ยงง่าย
กินแค่นั้น
แล้วไปเปลืองกับอะไรอ่ะ ร่างกายเปลืองอะไรกินกับอะไรไม่กินอะไรเลย
ไม่กิน ถ้าแต่ก่อนชอบกินโกโก้ตอนนี้งดโกโก้แล้ว
เอาไปเลี้ยง โกโก้หวานนะ อีพวกโกโก้เย็นอ่ะนะ
โกโก้อืมแต่ก่อนชอบกินมาก แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้กินมาเป็นปีละปีกว่าละ
กินง่ายอยู่เดี๋ยวพี่น้อง ก็คอยกินหลายได้ป่ะนี่
ก็กินไปดิเดี๋ยวนั่งเฝ้า
ก่อนมาก็ออกกำลังกาย
หรอ
ใช่
อ่ะก่อนมาก็ออกกำลังกาย
คือออกหมายว่าออกตอนแต่งหน้าเราอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ก่อนแต่งหน้าก็ออกกำลัง
นึกว่าแต่งแล้วก็ออก
ตอนนี้เธอนัดฉันอ่ะฉันก็คืออยู่ในห้องฟิตเนสออกกำลังกายอยู่
หรอ
แต่ไม่มีใครได้เห็น ไม่เคยถ่ายตอน
มุมนั้นหรอ
มุมนั้น
ทำไมไม่เห็นอ่ะ
ก็ออกกำลังกายคือเธอฉันออกจริงจังมากฉันออกแบบ
เพราะ ก็ต้องให้เขา
หน้าไม่ได้แต่งผมไม่ได้ทำแล้วก็เหงื่อแบบเยอะๆอะ
มันจะเป็นยังไงอ่ะมันก็จะมันเป็นมุมที่คนไม่เคยเห็นเนาะ
มันเป็นมุมยังไงวะพี่มีแบบเปียกไปทั้งตัวแบบ
เปียก
ก็เป็นมุมนี้ไงเขาเรียกว่าอะไร
ฉันไม่ได้ฟิตเนสแบบง้องแง้งแบบถ่ายรูปสวยๆนะก็คือจริงจังเหงื่อ
sport feel แบบ
บางวันจะใส่แบบชุดยางอ่ะชุดยางลดน้ำหนักเหมือนนัก
เยอะ
ที่แบบ
มวย
ที่มัน
ใช่ตอนจะใส่แล้วก็ออกกำลังกายให้
ๆให้เหงื่อออก
ใช่ให้เหงื่อเยอะ
ถ้าจะไม่ แล้ว20,000คนได้กดติดตามหรือยังกดหัวใจหรือยัง แล้วเวลาผมไลฟ์มันจะไม่เตือนไงถ้าไม่กดติดตามอ่ะ
มันเตือนนะตอนเธอไลฟ์มันก็เตือนเครื่องฉัน
แล้วดูไหม
ดูบ้างไม่ดูบ้าง
ๆขำมากเลย
บอเบิ่งเขาจะเทียดอก บอใส่ใจเขาจักเทียดอกเขาว่าเขาเฮ็ดอันดีบอใส่ใจใส่อย่างเขาดอก ปล่อยป่าละเลยปล่อยป่าละเลยเขาคัก้
โอ ยก็ไม่
สงสารเขาเนี้ย
จะให้ดูตลอดเลยเหรอ
มันก็กดทำท่ากดดูหนึ่งวิวก็เป็นหนึ่งคนแล้วนะมันจะได้ขึ้นเลขหนึ่งคนไง บ่หูจักเบิงเฮาจักเชียร์ดอกไปเบิงแต่อีหยัง ไม่ใช่ว่ากดไม่ใช่ว่าแจ้งเตือนเด้งปัดจริงออกแล้วไม่ใช่นะ
ใช่ไม่ไม่เข้ามาดู ไม่ดูเลย
จ้างสันเร็ว
ดูว่าดูปุ๊บก็คือทุกครั้งที่ดูอ่ะแปลว่าเธอดึงขึ้นไงถ้าทุกครั้งที่ไม่ได้ขึ้นหรือว่าไม่เห็นฉันก็คือฉันไม่เข้ามาดูเลย คือไม่อยู่เลยอ่ะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยไม่รู้เรื่อง ก็จะมาเห็นอีกทีหนึ่งตอนที่คนแบบทำคลิปย้อนหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยนั่งดูอ่ะ
ดูหน่อย
น้องเป็ด น้องเป็ดลอยเต็มโต๊ะเลย กล้าค่ะ
คือวันนี้เหมือนไหว้เจ้าอย่างไรไม่รู้เลย
ฝั่งไม่แล้วดูนะฝั่งนี้นะคือคนคือแบบอยู่กับเบสก็จะได้ประมาณนี้ดูฝั่งนู้นอยู่กับแม่แซม ละลานตามากอาหาร
พี่อันเนี้ย กินแล้วเราจะมั่งคั่งมั่งมีคนจีนเขาบอก
เป็ดปักกิ่งอะเหรอ
วันนี้เกิน10 ชุดแล้วนะแบบเป็ดปักกิ่งอะ
ได้แล้วให้เขาเคลียร์ดิ
พี่จะได้เบื่อพี่จะได้หายเบื่ออาหารเกาหลี <laughs> กินอาหารจีน ซูชิ ซูชิ
Yes.
พี่เบียร์กลับไปแล้วค่ะพี่เบียร์มีธุระ
รอดูคลิปช่องพี่เบียร์นะครับเกิดอะไรก็ขึ้นก็ไม่รู้จลาจล
สนใจบอสหน่อย
ในช่อง
ก็สนนี่ถือว่าสนใจแล้วปกติไม่สนใจกว่านี้ ปกติไม่ตะไม่ดูใครเลย นี่คือสนใจแล้ว
แต่รู้ทุกเรื่องของเรา วันเกิดเอ่ย
รู้มันก็มันเป็นข่าวอ่ะใครก็ต้องรู้ปะ
วันนั่นวันนี้เอ่ยประเด็นนั่นประเด็นนี้หูจากเบิร์ด
ก็มันเป็นข่าว
แต่ตอนนี้ ผมไม่ได้ดูนะ
ไม่ดูถ้า everyday แบบชีวิตประจำวันไม่ดูแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นแบบ top news
ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้
ข่าวใหม่ๆดู
เนี่ยพอปิดกล้องลงปุ๊บเดี๋ยวก็นั่นเธออย่างนั้นอย่างนี้ได้วันนี้
ไม่มีตอนนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรอยากจะเผือกเพราะว่าถามหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไว้มีข่าวใหม่แล้วเดี๋ยวถามใหม่ ยาดมไม่ได้เอามา เอามาปะ
เอามาทำไมอ่ะ
คนเม้นไงว่ายาดม
ให้กินเขาแน่ให้ขายตะของหลาย พี่น้อง ให้ขายตะของแล้วเขาจะเป็นปอบของเขาจะเบิร์ดแล้ว ยาดมมันนี้คือบอกว่า คนสั่งซื้อหนักมาก แล้วเรากำลังจะวางแผนการใหญ่
ทำอะไรหรอ ฮะ
ทำยาดมไซไม่แซม
ป้า รวมทั้งประเทศเลยนั่นน่ะ
อ๋อแบบกระเป๋าอะเหรอ
เราจะทำโปรโมชั่นเรื่อยๆอนาคตแต่ว่าตอนนี้ของก็จะหมดละ
30,000คนปักตะกร้า พอปักปุ๊บคนก็ออก
ไม่ยัง
จริงเหรอสมมติ30,000แล้วปักคนไม่ลดเหรอ
ไม่ทาง
เบสอิ่มแล้วเหรอคะ
30,000 คนเบสจะเต้นกลาง ร้านอาหาร
เต้นอะไรอ่ะ ให้เต้นเพลงอะไร Thank you
พี่เขาเดินบ่อยๆไม่ใช่นะเขาไปย่อย
ตอนนี้เบสก็ควรเดินเพราะแน่นท้องมากเลย
เธอกินแค่ครึ่งนึง ชิ้นนั้นอะ แน่นท้อง
สเต็กแล้วกินพี่น้อง อย่าว่ากินเถอะวิ่งผ่าน แรงไก่ วิ่งผ่านสเต็กมากทำอะไรวะ เอา
อะไรอ่ะทำไมทุกคนต้องพูดแต่เรื่องการกินของหนูข้ามข้ามมันไปบ้างเถอะ
วิ่งผ่านมาก
อย่าเอาแบบอย่างนะคะน้องๆข้ามข้ามมันไปบ้างกินไม่กินมันก็คือตัวฉันไงฉันแบบ happy กับการเป็นแบบนี้ จบนะ
ไม่ใช่หรอกมันครอบครัวแบบว่า มันจะเรียนเติบโต อ่านไม่ครบห้าหมู่
โตพอแล้วตอนเนี้ย สูง170ก็โตมากแล้ว
วิ่งผ่านพะนะ
น้องต้องถ่ายละคร น้องเป็นนางเอกนะ
ผลไม้เอาไหม
ไม่เอาอิ่มแล้ว
พอแล้วมันยัดไม่ลงแล้ว
อิ่มแล้ว
ยัดไม่ลงแล้วแน่น
อิ่มมาก
น้องเป็ดกินโต๊ะเลย
เบสและบอสสูงเท่าไหร่เธอสูงเท่าไหร่
เท่าไหร่คือเท่าไหร่แม่
75ปะ
75 76 77 ตอน
หอจะบอก
76
เจ็ดว่า75 76
เธอสูงกว่าฉัน
น่าจะ 170ไม่เกิน175ไม่เกิน 175 ไม่เกิน
ฉัน 170 ก็เจ็ดฉันว่า75เธอสูงกว่าฉันค่ะ
75 75จริง
บอก
ถ้าแม่ใส่เสริมส้น5 เซนแล้วแม่วัดบอลได้180
ถ้าเกิดเสริมส้นจะ180
ก็แสดง